ค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ครูแอนมีสื่อประกอบการสอนพัฒนาการของภูมิภาคเอเชีย ประเทศเกาหลีนะคะ วิชาประวัติศาสตร์ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เกาหลี เกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ ประเทศเกาหลีเหนือและประเทศเกาหลีใต้ เดิมเป็นประเทศเดียวกัน และมีพัฒนาการที่เจริญรุ่งเรืองมานานกว่า สองพัน ปี แต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองได้ถูกแบ่งออกเป็นสองประเทศ ทั้งสองประเทศมีภาษาและวัฒนธรรมเดียวกัน แต่มีพัฒนาการทางการเมืองการปกครองและเศรษฐกิจแตกต่างกัน เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองยุติลง กองกำลังของสหภาพโซเวียตและสหรัฐอเมริกาเข้าไปปลดอาวุธทหารญี่ปุ่นในเกาหลี และได้ตกลงแบ่งเขตปกครองเกาหลี โดยแบ่งดินแดนที่เส้นขนานที่ สามสิบแปด องศาเหนือ สหภาพโซเวียตเข้าควบคุมดินแดนส่วนที่อยู่เหนือเส้นขนาน ส่วนสหรัฐอเมริกาเข้าควบคุมดินแดนที่อยู่ใต้เส้นขนาน ในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด สหภาพโซเวียตและสหรัฐอเมริกาต่างสนับสนุนให้มีการตั้งรัฐบาลในในดินแดนที่ควบคุม ซึ่งดินแดนที่สหรัฐอเมริสหภาพโซเวียตควบคุมได้กลายเป็นประเทศเกาหลีเหนือ มีคิมอิลซอกผู้ฝักใฝ่แนวทางสังคมนิยมเป็นประธานาธิบดี ส่วนสหรัฐอเมริกาได้สนับสนุนให้อีซึงมันผู้มีนโยบายต่อต้านคอมมิวนิสต์เป็นผู้นำของประเทศเกาหลีใต้ ดินแดนเกาหลีจึงถูกแบ่งแยกเป็นสองประเทศนับแต่นั้นมา เกาหลีใต้พัฒนาการด้านการเมืองการปกครองในช่วง สามสิบห้า ปีแรก เกาหลีใต้มีการปกครองแบบเผด็จการประชาธิปไตย ทำให้รัฐบาลประสบปัญหาด้านเสถียรภาพทางการเมือง เพราะรัฐบาลเผด็จการถูกต่อต้านจากนักศึกษาและประชาชน โดยเฉพาะชาวนาและกรรมกรอยู่เสมอ พัฒนาการด้านเศรษฐกิจ เกาหลีใต้มีการพัฒนาเศรษฐกิจให้เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว จนกระทั่งกลายเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมใหม่หรือนิก ความสำเร็จของการพัฒนาเศรษฐกิจทำให้เกาหลีใต้ได้รับความไว้วางใจให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่กรุงโซล พัฒนาการด้านสังคม สังคมเกาหลีใต้เป็นสังคมเสรีประชาธิปไตย ชาวเกาหลีใต้ได้ผสมผสานวัฒนธรรมดั้งเดิมที่ได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมจีนกับความเจริญของโลกตะวันตกที่ก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ลักษณะสังคมโดยรวมประกอบด้วยสังคมเมืองที่มีความก้าวหน้าทางวัตถุและเทคโนโลยี และสังคมชนบทที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก แต่มีมาตรฐานการครองชีพและการดำรงชีวิตที่ดี โดยมีสิทธิได้รับโอกาสทางการศึกษา การประกอบอาชีพ และการพัฒนาตนเอง เกาหลีเหนือ พัฒนาการด้านการเมืองการปกครอง เกาหลีเหนือมีการปกครองระบอบสังคมนิยมมาตลอด ผู้นำสูงสุดคือ คิมอิลซอง ซึ่งเป็นทั้งประมุขของพรรคคอมมิวนิสต์เกาหลีและประมุขของประเทศ ตั้งแต่การสถาปนาประเทศเกาหลีเหนือจนถึงแก่กรรมใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบัน ประธานาธิบดีคนคนปัจจุบันของประเทศเกาหลีเหนือชื่อ คิมจองอึน พัฒนาการด้านเศรษฐกิจ เกาหลีเหนือประสบปัญหาในการพัฒนาเศรษฐกิจต้องซื้อข้าวและอาหารจากต่างประเทศ เนื่องจากพื้นที่ของเกาหลีเหนือมีภูมิอากาศหนาวเย็นและมักประสบปัญหาภัยแล้งอย่างต่อเนื่อง ทำให้ไม่สามารถเพาะปลูกหรือผลิตอาหารเลี้ยงดูประชากรได้อย่างทั่วถึง นอกจากนี้เกาหลีเหนือได้มีการระดมทรัพยากร เพื่อพัฒนากองทัพและอาวุธนิวเคลียร์ให้มีศักยภาพเข้มแข็งจึงต้องใช้จ่ายเยอะ พัฒนาการด้านสังคม ด้านสังคมของเกาหลีเหนือยังไม่เป็นที่รู้จักของโลกภายนอกมากนัก เพราะยังไม่มีการเปิดประเทศอย่างเต็มที่ ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมในระบบคอมมูน การพัฒนาอุตสาหกรรมยังไม่จะยังไม่ก้าวหน้า เพราะมีวัตถุดิบจำกัดและขาดการส่งเสริมทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประชาชนส่วนใหญ่ขาดการศึกษาและมีฐานะยากจน วันนี้นะคะครูแอนขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ